ตอนนี้นะครับลูกเสือก็เดินทางไกลมา อีกฐานหนึ่งครับคือฐานกฎของลูกเสือนะครับนี่ เข้ามาแล้วครับ ไม่รู้ว่าลูกเสือจะท่องกฎได้หรือไม่ได้นะครับนี่ ดูนะ เราจะตามลูกเสือไปดูนะว่า จะท่องกฎ ของลูกเสือผ่านหรือไม่ผ่าน บรรยากาศฐานนี้ก็ถือว่า
มาในโม
อยู่ใต้ต้นไทรนะครับต้นไทรสวยงามนะครับดูนะครับนี่ สวยสดงดงามนะครับ
ตอน
หาดูยากนะครับในต้นไทรนี้นะครับ
เอาแล้วครับ10 ข้อนะครับ ของลูกเสือ10 ข้อ นะครับคำเพียรตนกี่ข้อ3 ข้อนะครับเราจะทดสอบแบบ เดียวหรือแบบ รวม เลยบอ เอาแบบสุ่ม เอาแบบสุ่มเมื่อกี้ในหมู่นั้นเขาสุ่มไปแล้ว หมู่นั้นสุ่มไปแล้ว นะครับ โอ้คุณครูเราจะทดสอบ แบบ กลุ่มหรือแบบเดียว
เอาระบบหมู่
เอาระบบหมู่บ่เพราะว่าเราลูกเสือเราเป็นหมู่นะครับเรามาเป็นหมู่ ถ้างั้นแบบหมู่นะครับก็ต้องท่องพร้อมกัน นะครับนายโมสั่งเพื่อน
แถวตรง
กดตรงนี้เดี๋ยวสิข้อ
กฎของลูกเสือ10 ข้อ ข้อหนึ่ง
พร้อมกันด้วย
ข้อหนึ่ง
ราจะลงรักภักดีต่อชาติ
เคยจงรักภักดีต่อชาติ
เอาดีๆนะผ่านไม่ผ่าน คุณครูเอาเล่มไปเขียนเลยครับ
ข้อสอง
เป็นทั่วหนาเลย
ลูกเสืองงครับตอนนี้ลูกเสืองงอยู่
พร้อมกัน
จะรอดไม่รอดนะครับดูเอา
ทั้งหมดเลยนะผู้หญิงก็ด้วยนะเนี่ยนารีก็ใช่นะครับ พร้อมกันเอาไหม
ข้อหนึ่งลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ ข้อสองลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อสามลูกเสือ
บา
เป็นไรครับผมยังอ่านไม่ได้เลย
อ่านได้อยู่ครับ
เอออ่านได้อยู่ครับ
เป็นยังครับเอาต้องมี
เป็นไง
ทั้งหมดโต้
ได้ไหมนี่
ขอจะรัก
น้องแก้ม
แบบหมู่ไม่ผ่านมีใครอาสา นะครับผ่านไม่ผ่านขอคนเดียว ยกมือ กฎของลูกเสือ10 ข้อมีใครครับ มีไหม ถ้างั้นไม่ผ่านนะนี่ผ่านนี้นี่ คุณครูอย่าเพิ่งเซ็นนะครับคุณครู
<laughs>
อย่าเพิ่งเซ็นเขียนเฉพาะชื่อโรงเรียนอะไรไว้
ตอนนี้นะครับ
นะครับ
ลูกเสืองงกับ กฎของลูกเสือ10 ข้อ ลืมว่างั้น
นะครับ คุณครูอย่าเพิ่งเซ็นให้ผ่านนะครับฐานนี้ มีไหมครับ ถ้ามีก็ยกมือแล้วก็ก้าวมาเลยครับมาด้านหน้าเลยมาหาครูเลยนะครับ มีไหมเนตรนารี มีไหม ขอหนึ่งคน